ยังคงเดือดไม่แผ่วนะคะ หลังจากที่ปุ้มปุ้ยพรรณทิพาค่ะได้โพสต์ภาพโชว์ใบหน้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ น้องไซอันบลูสกายดูวานพร้อมแคปชั่นว่าเกินใจจะอดทนท่ามกลางกระแสแห่ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องนะคะ ทั้งคนในวงการบันเทิง ทั้งแฟนคลับต่างเข้ามาใจละลายกันเป็นแถวค่ะที่ได้เห็นหน้าน้องไซอันบลู ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะสาวปุ้มปุ้ยเนี่ยได้แจ้งเหตุผลที่ปิดหน้าลูกว่าเป็นเรื่องที่คิดหนัก และทำการบ้านหนักมากนะคะ เรื่องนี้ปุ้มปุ้ยค่ะ ให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กที่จะได้รับจากผู้เลี้ยงดู 70% คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นจนกว่าลูกเนี่ยจะเริ่มมีพัฒนาการด้านตัวตน สามารถบอกความรู้สึกได้นะคะจำเป็นต้องขออนุญาตจากลูกก่อน แต่ก็ไม่วายนะคะ เกิดดราม่าเข้าอีกจนได้ค่ะ เมื่อมีเพจข่าวปดสุดสัปดาห์ได้เข้ามาคอมเมนต์แซะว่าลูกคุณปุ้มปุ้ยกับคุณกวินเก่งมากครับ อายุ1ขวบ1เดือน สามารถบอกคุณแม่ได้แล้วว่าอนุญาตให้ลงรูปได้น่าอิจฉาครับ เด็กอัจฉริยะเด็กทั่วๆไปขวบนึงนี่ยังบอกว่าปวดเยี่ยวยังไม่เป็นเลย นี่น้องสามารถอนุญาตแม่ให้เปิดหน้าลูกได้แล้วสุดยอดครับ เก่งมากๆภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่น้องเลย งานนี้นะคะจากข้อความนี้เองทำเอาสาวปุ้มปุ้ยนะคะถึงกับทนไม่ไหวค่ะเข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้อย่างสุภาพนะคะ โดยบอกว่าขอบคุณค่ะที่พยายามจะแซะแบบไม่ตรง นอกจากเรื่องนี้แล้วมองเห็นความสุขของคนอื่นบ้างไหมคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะชาวเน็ตก็แห่เข้าไปคอมเมนต์ถล่มต้นคอมเมนต์นะคะดังกล่าวอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะยังมีการแชร์คอมเมนต์แซะสาวปุ้มปุ้ยค่ะที่ระบุว่าไม่รอถามแล้วหรอ แล้วน้องพยักหน้าให้ลงรูปได้แล้วงี้หรอ แล้วก็หัวเราะออกมานะคะ ซึ่งจากข้อความนี้เองนะคะนำมาลงในอินสตาแกรมของ Up to You 5ซึ่งจากโพสต์นี้เองนะคะทางด้านบูมหมูทะได้เข้ามาคอมเมนต์เดือดฟาดค่ะดราม่าคำเดียวรู้เรื่องเลยว่าเจือกนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ชูนิ้วด่าลั่นนะคะทำเอามีคนเข้ามาแห่กดไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันรัวๆทั้งบอกว่าสุดมากค่ะ ขณะที่ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะเสียงแตกถกเถียงกันเรื่องปุ้มปุ้ยเปิดหน้าลูกไม่จบค่ะไม่ว่าจะเป็นไม่คิดว่ามันเสียเวลาบ้างเหรอวะกับการมาด่าแล้วก็แซะคนที่ไม่รู้จักในเรื่องที่มันควรยินดีด้วยอ่ะโคตรน่าสงสารและก็สมเพชคนเหล่านี้เลยแฮชแท็กน้องน่ารักมากๆทำไมเรากลับรู้สึกว่าคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยทำตัวเองให้คนอื่นแซะเองไหมนะคะอันนี้อย่าเพิ่งเข้าใจเราผิดนะคือเหมือนตอนแรกบอกว่าจะไม่เปิดสุดท้ายกลืนน้ำลายตัวเองเปิดหน้าลูกออกมาเราเห็นด้วยกับหลายคนนะที่ว่าปุ้มปุ้ยไม่ได้ผิดอะไรกับการที่เปิดหรือว่าปิดหน้าลูกแต่การที่เขาบอกกับสื่อกลับกอกไปมานี่แหละนี่คือประเด็นที่ทำให้ชาวเน็ตแซะเขามากกว่าสิทธิของเด็กที่อ้างๆมานี่หายไปไหนหมดแล้วพื้อ คนประเภทนี้ต้องการอะไรลูกตัวเองก็ไม่ใช่หัดยินดีกับคนอื่นหัดชื่นชมคนอื่นจากใจบ้างคอมเมนต์ชมมีเป็นร้อยเป็นพันแต่ไม่แคร์ไปให้ค่ากับคอมเมนต์ไร้ประโยชน์ปล่อยผ่านไปจ้าให้แสงให้ค่ากับคนที่เรารักดีกว่าเนาะ พวกที่แซะถามนี่เป็นอะไรก่อนชีวิตเขาครอบครัวเขาเห็นคนอื่นมีความสุขเราควรยินดีค่ะไม่ใช่แขวะแซะน่าเศร้านะคนพวกนี้ และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าเราก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคิดเหมือนกันว่าทำไมถึงออกมาเปิดเผยหน้าลูก ทั้งที่แต่ก่อนนะคะบอกว่ารอลูกเนี่ยสื่อสารเข้าใจ แต่พอแม่ปุ้มปุ้ยเนี่ยเปิดหน้าลูกความรู้สึกแรกคือยินดีดีใจ และบวกมีแต่ความคิดดีๆเข้ามาในหัว และก็ตกตะกอนได้ว่าก็เขาเปิดหน้าลูกเขาแล้ว มันจะอะไรต่อจะผิดหรอ เหนือสิ่งอื่นใดเรามันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะเนาะยินดีกับคนอื่นบ้างก็ได้ ไม่ได้โลกสวย แต่ผลกระทบโพสต์ของแม่ปุ้มปุ้ยมันไม่มีอะไรแย่ จากเรื่องนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยใต้คลิปกันได้นะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ